เอ่อ คือมีคนชื่อมายูมิจัง ประมาณนี้นะ วันไม่แน่ใจนะ คือ เอ่อ วันไม่แน่ใจว่า ชื่อช่องว่ามายูมิจังหรือเปล่า แต่คือมายูมิอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ เขาเคยไปพูดร่วมพูดในไลฟ์สดนะคะ เกี่ยวกับการ การที่วันสอนให้ทำตามช่องนี่แหละ แล้วเขาก็ไปขึ้นไลฟ์สด คือวันก็เตือนว่าอย่าขึ้นไลฟ์สด แล้วเขาก็ไปขึ้นไลฟ์สดค่ะทุกคน มาเริ่มต้นมาดีๆแล้ว วันก็เลยรู้สึกว่าถ้าวันเตือนแล้วว่าอย่าไลฟ์สดแล้วไปไลฟ์ วันคิดว่าเดินคนละทาง วันไม่ได้เกลียด ไม่ได้ว่า อ่า เหมือนที่เมื่อกี้วันพูดเล่นๆว่าวัน อ่า เขียนใส่ อ่า หนังควายติดไว้ที่บ้านเลยว่าวันจะไม่พูดถึงช่องนี้ ไม่ ไม่ใช่แบบนี้นะคะ แต่ว่าวันอยากให้ทุกคนเข้าใจเจตนาวันจริงๆว่า ไม่น่าใช่นะครู เพราะหนูเพิ่งมาเยี่ยมมาก เยี่ยมมาก <laughs> เดี๋ยวจะว่าง ว่างแล้วจะ เดี๋ยวจะไปดูช่องให้ คือ ถ้าใคร ยี่สิบสอง คนที่อยู่กับวันตอนนี้แล้วไม่เจ็บนิ้วนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ให้ครูด้วยนะคะ <laughs> ไม่ใช่โจทย์ <laughs> ใช่ ไม่ใช่โจทย์ นะคะ จำชื่อแบบสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้ฉันจะไม่พูดถึงเธออีกเลย ฉันก็เลยไม่เคยพูดถึงชื่อนี้ ฟาดผิด <laughs> ฟาดผิดบ้านบ่อย ไม่ต้องห่วง เห็นมาตั้งนานแล้วค่ะ มายุมาตั้งหลายครั้งแล้วนะคะ แต่วันไม่เคยพูดถึง เพราะวันกลัวว่าจะไปพูดถึงช่องนั้น <laughs> ทีนี้วันขอพูดอย่างเดียวว่า ใครก็ตามที่ไม่เคยขึ้นไลฟ์สด แล้วเป็นมือใหม่หัดทำ YouTube สักวันหนึ่งเราจะใจแตก แล้ววันไป แล้วเราไปขึ้นไลฟ์สด วันจะคิดว่าเราเดินไปคนละทางกับที่วันเดิน อ่า วันเดิน วันพาเดินมาทางนี้ค่ะ ประตูสู่ความสำเร็จของการทำช่อง YouTube มันเดินมาแบบนี้ แต่ละคนจะมีเส้นทางการเดินที่เดินไปไม่เหมือนกัน วันเดินไปอีกทางหนึ่ง เหมือนที่วันพูดต้นคลิปนะคะ ส่วนใครก็ตามที่ทำคลิปอยู่ดีๆ แล้วไปไลฟ์สดเก็บชั่วโมง ต้องไปเดินตามคนที่เขาชวนเราไลฟ์สด ว่าเขามีทางไปแบบไหน ตอนนี้วันกำลังช่วยป้าอ้อย ช่วยป้านิด แก้จากการไลฟ์สด มันยากมากจริงๆ เนี่ยวันเห็นป้านิดนะคะ เมียฝรั่งฝั่งอเมริกาทำช่องได้ดีมากเลยวันใจวันนะอยากให้ป้าอ้อยเข้มแข็งแล้วก็ตัดสินใจเปิดช่องใหม่เลยค่ะป้าอ้อย วันเริ่มเหนื่อยกับป้าอ้อยแล้วค่ะ เมื่อเช้าวันก็ไปส่องนะคะ คือวันไม่ได้เหนื่อยกับป้าอ้อยนะ วันเหนื่อย วันเริ่ม เอ่อ เรียกว่ายังไงล่ะ เหนื่อยแทนป้าอ้อยค่ะ ป้าอ้อยเขาสู้มากเลยนะคะ ถ้าป้าอ้อยพร้อมนะคะ และใครก็ตามที่พร้อมตอนนี้ ใครอยู่กับวัน ยี่สิบสี่ คน พยายามเม้นค่ะทุกคน อย่ามาแอบดูเกลียดกันก็เม้นให้นิดนึง เผื่อวันรู้ว่าเป็นช่องศัตรูจะได้ไม่ต้องพูดถึง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ พูดเล่น พูดเล่น เม้นต์มานิดนึงค่ะ วันจะได้รู้ว่า เอ่อ ใครอยู่กับวันบ้าง และวันแนะนำจริงๆ แนะนำจริงๆ ใครก็ตามที่เคยไลฟ์สดเก็บชั่วโมง คำว่าไลฟ์สดเก็บชั่วโมงก็คือไลฟ์สดเมาท์มอยกับเพื่อน แล้วให้ได้ชั่วโมงมานะคะ ไลฟ์สดนั่งคุยเฉยๆ แล้วก็ได้ชั่วโมงมา แล้วพอเราผ่าน สี่พัน ชั่วโมง หนึ่งพัน Subscribe แล้วเราเก็บคลิป เก็บเหรียญ กดแต่แรกแล้วครูเยี่ยมมากป้านิดไม่ต้องให้ทวง ทวงก็เมื่อยปากนะ นะคะ เอ่อ มันยากค่ะทุกคน วันแนะนำให้ไปเปิดช่องใหม่ ป้านิด ช่องใหม่ป้านิดได้กี่ชั่วโมงแล้วป้านิดเอามาโชว์ซิ ไม่เป็นไรค่ะครูแอบฟังอยู่ไกลๆ <laughs> ขอบคุณพี่จันหลับฝันดีไปนอนไป ทีนี้นะคะ เพราะว่าการเดินของแต่ละคนน่ะมันต่างกัน เอ่อ วันจะพูดว่ายังไงดี ไม่ได้หมายความว่าไลฟ์สดเก็บชั่วโมงเราทำไม่ได้นะคะ ถ้าเรามั่นใจว่าคอนเทนต์เราอะดีจริง วันแนะนำให้เราไลฟ์สดเก็บชั่วโมงไปเลยค่ะ สำหรับมือใหม่ที่ฟังวันอยู่ตอนนี้นะคะ คอนเทนต์อะไรบ้างที่ดีจริง คอนเทนต์เมียฝรั่งดราม่าชีวิต ต้องดราม่านะ อย่างป้าอ้อยกับ อย่างป้าอ้อย อย่างน้าหมี อย่างป้านิด ไม่ใช่ดรา ไม่ ไม่ใช่ดราม่าค่ะ ไม่ใช่ดราม่า <chuckles> ครูวันครับด่าตีก้นผมได้ตลอด เมื่อวานตีอ้ายวีระแล้วนะ ไปฟังคลิปย้อนหลังแล้วใช่ไหม เห็นใช่ไหม ทีนี้นะคะ เอ่อ เอา เอาเรื่องนี้ให้จบก่อน ไลฟ์สดเก็บชั่ว